สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะสำหรับรายการเกษตรยุคใหม่มื้อนี้ครับต้นมะฮุงออกผลเป็นหมากโมครับพี่น้องเป็นไปได้จังใดครับมาชมกันเลยครับพี่น้องขั้นตอนแรกนะครับเนาะเตรียมดินครับเตรียมพื้นที่ปลูกนะครับเอากระยางรถมาเฮ็ดกระถางครับพี่น้องเอาดินค้นใส่ค้นใส่นะครับพี่น้องเนาะเขาเตรียมดินเสร็จแล้วครับต่อมาเขาก็หาต้นบักฮุงครับตัดเอาส่วนปลายต้นบักฮุงออกมาเลยครับได้ต้นบักฮุงมาแล้วนะครับเขาก็ปาดหัวปาดท้ายหมักโมครับขวดขวดเอาใจกลางมันออกนะครับเนาะเอามาคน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 แล้วก็เอาไข่เป็ดลงไปครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วก็เอาต้นบักฮุงมาครับปาดปาดเอายาสีฟันทาครับทาทาทาแล้วเอาต้นบักฮุงใส่ลงไปครับต่อไปเขาก็เอาเนื้อบักโมยัดลงไปยัดไปผสมน้ำยาวิเศษครับยัดยัดลงไปอีกครับเรียบร้อยแล้วก็มาขุดดินให้มันเป็นพองครับยัดลงไปครับต้นบักฮุงพันธุ์ใหม่นะครับเนาะที่เขาคิดค้นออกมานะครับมันยัดลงไปตัดแต่งกิ่งแน่หดน้ำแน่ยาสีฟันต่อยมันแน่สูตรน้ำยาวิเศษลงไปแน่นะครับเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หกก็หดน้ำครับหดน้ำแล้วก็หาภาชนะมาขวบมันไว้นะครับเนาะให้มันมีรูหายใจแน่จังน้อยนะครับเนาะ <laughs> ผ่านไปยี่สิบหกวันนะครับเนาะผ่านไปยี่สิบหกมื้อเขามาเปิดเบิ่งนะครับเอ้ยออกนอออกต่อออกอย่างมากแล้วครับเนาะหดน้ำนะครับเก็บหญ้าทำความสะอาดมันออกนะครับเนาะขั้นตอนต่อไปนะครับเฮาก็เตรียมกระเทียมนะครับหัวกระเทียมจากหัวใหญ่ๆนึงนะครับเนาะเอามาปาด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 ไว้ตรงโคนต้นนะครับเนาะแล้วเอายาวิเศษห้อยลงไปอีกครับเนี่ยตัดแต่งกิ่งออกในจังหน่อยผ่านไปเก้าสิบห้ามื้อครับปาดออกดอกออกผลอย่างสวยงามเลยครับปื้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆเป่งๆนะครับพี่น้องเนาะนี่ครับหมักฮุงโมครับนี่มะละโมนะครับเนาะนี่มีแต่หน่วยงามๆครับพี่น้องพี่น้องอยากได้สูตรอยากได้อย่างกับเขามาเบิ้งรับชมก่อนครับแล้วก็เข้าไปคิดค้นนะครับอันนี้สูตรใหม่นะครับได้มาจากดาวอังคารเนาะครับเนาะ
Wow.
แล้วก็มื้อนี้ครับเฮามีอ่าสัมภาษณ์สุดพิเศษนะครับจากผู้เชี่ยวชาญของเฮานะครับเนาะผู้เชี่ยวชาญนั่นก็คือลุงเบี้ยวชาวนาครับลุงเบี้ยวชาวนาได้เป็นผู้เกษตรผู้ที่ทดทดลองนะครับเนาะได้ทดลองว่ามาประสบผลสำเร็จบ่ควรแนะนำให้กับพี่กับน้องบ่นะครับเนาะอ่าเฮามาสัมภาษณ์กันเลยนะครับเนาะลุงเบี้ยวครับรู้สึกจังไดครับสำหรับการทดลองนี้ครับสำหรับลุงเบี้ยวเนาะลุงเบี้ยวก็ทดลองมาหลายต้นแล้วเนาะก็ยังบ่ประสบผลสำเร็จอยู่ว่ามันเป็นมากอีหยังเนาะครับเนาะ
ตายเบิด เกษตรยุคใหม่
มันเป็นไปได้จังไดเนาะพี่น้องเนาะลุงเบี้ยวก็งึดคือกันเนาะขอบคุณสำหรับลุงเบี้ยวนะครับที่ให้สัมภาษณ์นะครับว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สงสัยนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาเบิ่งครับสำหรับเกษตรยุคใหม่เป็นไปได้ไงนะครับเนาะมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับมันเป็นไปได้จังใด